สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาวเกม nft ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตข่าวนะครับผมของ เจ้าตัวเกม Morning Moon Village นั่นเองเนาะซึ่งข่าวนี้มันก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ มันก็เลยทำให้ผมมาสรุปข่าวให้ฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในเกม Morning Moon ในสิ้นเดือนนี้นั่นเองเนาะก็ข่าวนี้นะครับก็ออกมาจากตัว Facebook Fanpage ของ Morning Moon Village เลยนะครับผมนั่นก็คือบอกว่าให้เราเนี่ยเตรียมตัวเก็บผักให้พร้อมนะในวันที่ 31 มีนาคมนะครับ เพราะว่าจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะฮะเพื่ออัปเดต patch ใหม่ครั้งใหญ่นะครับผมของ Morning Moon Village นั่นเองเนาะกับป่าใหม่นั่นเองเนาะคือ Heart of the Wild นั่นเองเนาะซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็จะนะครับมีการเนี่ยนะเพิ่มเติมนะครับก็มี NPC ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่าโจนั่นเองเนาะเป็น blacksmith หรือเป็นช่างตีดาบนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี New Farm นะครับผมก็เป็น ฟาร์มวัวนั่นเองเนาะแล้วก็ Unlock New Zone นั่นเองนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บผักหรืองดนะครับการปลูกผัก 2 วันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่มีความผิดพลาดหรือว่าคำนวณเวลาดีๆนะครับ เพราะว่าเขาปิดปรับปรุงตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงนั่นเองเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับปรุงเร็วช้ายังไงนะครับ หรือว่า อาจจะมีdelay หรือเปล่านะครับ ก็ คำนวณเวลากันดีๆนะครับ ในการปลูกผักช่วงเวลานี้นั่นเองเนาะสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเนาะก็มาดูกันนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการอัปเดตครั้งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมไปพาทุกคนไปดูวิดีโอเลยแล้วกันนะครับผมนี่เปิดเต็มจอเลยนะครับผม อ่ะอันนี้นะครับผมก็ในการอัปเดตครั้งใหม่นะครับ ก็นี่จะมี NPC ตัวใหม่นะครับผมตรงนี้นะนี่นะครับนี่ NPC ตัวใหม่นะครับผมชื่อว่าโจนั่นเองเนาะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะ แล้วก็ น่าจะมี นี่นะครับฟาร์มวัวนั่นเองเนาะนี่ก็เป็นฟาร์มวัวนะครับที่เขาอัปเดตมาใหม่นะครับ แล้วก็มีป่าอันใหม่นั่นเองเนาะซึ่งเป็นป่าที่เป็น new zone ที่เขา unlock มาใหม่นั่นเองเนาะเนี่ยจะมีตัวนี้นะครับเป็นเหมือนบอสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในป่านี้นะคอยคุ้มครองป่านี้อยู่นะครับ เราก็สามารถ น่าจะนะครับน่าจะว่าจะต้องมีการ ต่อสู้กันนะครับผมกับบอสนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ เท่าที่ผมเดานะครับผมเท่าที่ผมเดามานั่นเองนะครับผมก็อัปเดตนะครับวันที่ 31 มีนานี้นะครับผมสิ้นเดือนนี้นะในการอัปเดตนะครับ โอเคเนาะก็นี่นะก็นี่เขาก็ทำตามแผนนะ ก็คือแผนที่มันจะควรที่เสร็จสิ้นนะครับใน quarter แรกของปีนี้นั่นเองเนาะหรือว่าในเขาเรียกว่าอะไรนะไตรมาสแรกนะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ทำสำเร็จนะครับ มา ถือว่าเกือบครบนะครับผมเกือบครบนะตรงนี้นะ แต่ก็มีอะไรรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะมาทยอยที่หลังนั่นเอง คือในการอัปเดตครั้งใหม่เนี่ยที่บอกมี NPC มาใหม่เพิ่มนะครับ ที่เป็นลุงโจเนี่ย ก็คือเขามีหน้าที่นะครับในการเนี่ยนะครับลุงโจอยู่ตรงนี้ระหว่างเนี่ยทางเดินมาหาลุงแจ็คนะครับลุงแจ็คนะครับ แล้วก็เดินตรงมานิดหน่อยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเจอกับลุงโจนั่นเองเนาะ นะครับผมซึ่ง NPC ตัวใหม่นะครับที่เกิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นลุงโจเนี่ยครับแล้วก็ มิล่านั่นเองเนาะซึ่งมิล่าเนี่ยยังไม่มาในเดือนนี้นะครับ อาจจะมาในเดือนเมษานะ เท่าที่ผมอ่านข่าวมาสักพักหนึ่งนะครับผมโจเนี่ยนะครับทำอะไรนะครับผมนี่นะครับก็มีการอัปเกรดแล้วก็มีการย่อยนั่นเองเนาะซึ่งการย่อยเนี่ยให้กดที่ตรงนี้นะครับผม dismantle ใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับให้กดตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะกลายเป็นโหมดย่อย NFT นั่นเองเนาะนี่นะครับผมซึ่ง พอย่อยมาแล้วนะครับ มันก็จะได้วัตถุดิบนะครับ เราก็จะได้วัตถุดิบนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมนี่ในการที่จะเอาวัตถุดิบตรงนี้นะครับ ไปทำการอัปเกรดเจ้าตัวของค้อนอะไรต่างๆ นั่นเองเนาะซึ่งเราก็ต้องเสีย2ลูมิในการอัปเกรดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นระบบใหม่ที่เอาไว้ย่อย NFT ของเกมนี้นั่นเองเนาะก็ถือว่า โอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลยละกันนะครับ ในการที่ออกมาแบบนี้นะ เราสามารถอาจจะอัปเกรดเจ้าตัวพวกของค้อนอะไรอย่างเงี้ยให้มัน มีพลังมากขึ้นมี damage มากขึ้นอะไรเงี้ยเราสามารถเอาไปทุบไม้อาจจะได้แบบได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนั่นเองเนาะอาจจะใช้เวลาน้อยลงนะครับจากที่ 30 energy ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมอาจจะใช้เวลาสัก 35-40 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับผมก็เป็นไปได้นะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็น ข่าวๆนะครับที่เราเอามาอัปเดตกันนะครับผมกับเจ้าตัวของ patch ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 31 นี้นั่นเองเนาะโอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจนะในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อๆไปครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมวันนี้คริปโตEARN ขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย